ทักทายค่ะ ย้านเสียงบ่มาค่ะ น้ำร้อนต้มไว้ เพิ่งเสร็จประมาณ 1 นาที จิบเอาเนาะค่ะ ดื่ม ดื่มอึกเลยบ่ได้ เพราะว่ามันร้อน มาค่ะ มากินข้าวกับคั่วดักแด้ทรงเครื่องกับปลา ว้าว มันน่ากินมาก ตี 3:44 นาที อันนี้เป็นข้าวอุ่นค่ะ ข้าวก้อนเมื่อวานนี่แหละ ดูตัวหนอน ดักแด้หนอน ลองดูค่ะ โอ้ย ตะมุตะมิฮะ อยู่เมืองนอกก็ได้กินดักแด้ ใส่ชุดขาววันนี้ ขาวทั้งกางเกง ขาวทั้งเสื้อ แต่ว่าเสื้อคลุม เสื้อแจ็คเก็ตจะเป็นสีดำอยู่นะคะ แล้วก็ใส่สะท้อนแสง อันนี้คั่วใส่รสดีกับใส่เกลือนะคะ ปรุงแบบนี้มีรสชาติ เมื่อวานนี้คั่วเปล่าๆ ค่ะ คั่วใส่แอร์ฟรายซะด้วย อันนี้สิ่งที่คิดว่ามันจะเข้ากัน แล้วมันก็เข้าจริงๆ บ่โฟกัสบ่ค่ะ ไปเอาหมอน ว้าว อร่อย ดักแด้มีแค่ในงานไทยเท่านั้นนะคะ คนไทยสั่งตรงมาเลย บ่ได้เข้าร้านค่ะ บ่ได้เข้าร้านเอเชีย แต่ว่าถ้าเขาเหลือจากงาน ถ้ามันเหลือขาย เขาอาจจะไปขายให้ร้านเอเชียก็ไม่รู้นะ นะคะ กินข้าวเช้านำกัน ตี 3 47 นาที หลายคนบอกว่านอนหลับปุ๋ยอยู่ตอนนี้ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่กำลังหลับดี บางคนก็ฝันตี 4 ตี 5 ก่อนตื่นเนี่ยค่ะ ปาฝัน ปาไปถามซื้อเคลย์ ซื้อดินเหนียวกับเขา เพื่อที่จะมากิน ร้านนั้นเขาบอกว่า เขาซื้อของที่แบบว่ากำลังฮิตๆ กิน อะไรที่ฮิตกินเขาสั่งมาขาย เขาหยิบให้ปา ปาก็เลยตื่นมาเนี่ย <laughs> ยังบ่ได้กินซ้ำ ยังบ่ได้ชิม คนกินดิน เห็นแม่จ๋ากิน ฝันเลย แต่ว่าบ่ได้คิดว่าจะเอาไปหามากินนะ หรือจั่งใด แต่ว่าถ้าบังเอิญเห็นก็อาจจะซื้อ แต่บ่ได้ไปสรรหาเนี่ย แต่ว่าในฝันน่ะไปถามเขา ย้อนแย้ง <laughs> ปาว่าสิว่า ปาใช้เวลาในการอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้า 20 นาที แต่งหน้าตอนตี 3 เลยนะ ธรรมดาเนาะ คนหน้าแปลก ไม่หน้าเป๊ะก็ต้องแต่งใหม่ บ่ล่ะค่ะ ถึงปาจะไปแบบบ่มีคิ้วบ่มีหยังก็บ่เป็นหยัง แต่ว่า เพื่อความสดชื่นของตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นความสดชื่นของคนที่มองเห็นด้วยก็ได้ เพราะว่าถ้าไม่แต่งมันจะเป็นหน้าอิดโรยนะ ใช้คำเปรียบเทียบ ใช้คำพูด เขาเรียกว่าคำอะไรอะ คำเปรียบเปรย หน้าอิดโรย ไม่ใช่อิฐ อิฐเอามาโรย แล้วดูหน้าออกมาเหมือนอิดโรยนะ อิดโรยแปลว่าเมื่อยนะคะ <laughs> ไม่รู้ในโรงเรียนเขาสอนกันยังไงนะทุกวันนี้ สอนคนละแบบแน่นอน <laughs> กับสมัยก่อน สะออนนะเนาะค่ะ เด็กน้อยนักเรียน ทดเลข เรียนเลข จินตคณิต โอ้โห อัจฉริยะมาก เก่งมาก หัวกับมือ แต่มือน่ะ บ่ได้นับนี่ ปาก็ยังไปบ่คล่องอยู่ <laughs> หัวเข้าไปเร็วแล้วก็มือเข้าไปพร้อม คนทำงานเหมือนกัน คนที่ต้องทำงานอะไรรวดเร็วเนี่ย หัวไปพร้อมกับมือ ถ้าหัวช้า มือก็ไปช้า ปานแล้วคนหนึ่ง <laughs> ปาเป็นคนช้า ถ้าเว้าก็เพิ่งเว้าเก่งตอนที่มาเฮ็ดคลิปเนี่ยค่ะ กรอบมาก ดูนาฬิกา ชะเง้อทุกวัน ท่านี้ทุกวัน มากิน ชวนเพื่อนกินทุกวัน แล้วก็ชะเง้อดูนาฬิกา เมี่ยง มีรสชาติที่อร่อยที่สุดเกินบรรยาย ของคือของนั่นน่ะเนาะ ลองเบิ่งนะคะ แนะนำถ้าใครชอบดักแด้ ถ้ามีถั่วลิสง เป็นกับแกล้ม ถึงไม่มีถั่วก็เป็นกับแกล้มได้ ลูกปลาไหมคะ มักกุนเชียง มักอันเนื้อหวานๆ นั่นนะ ว่าซั่นเพิ่นว่า ข้าวก็หมด ไม่ได้แช่เพิ่มเมื่อคืนนี้ ลืม แล้วก็คิดว่ากินปั้นนี้ก็คงพอ แต่ถ้าจะให้อิ่มนี่บ่อิ่มนะคะ เพราะว่าแบบเป็นคนกินเยอะ ที่ทำงานอาหารสุดยอด ขยันไปทำงานเนี่ยเพราะอาหารและอาหารที่ทำงานล่อใจมาก <laughs> อาหารที่ทำงานสุดยอดมาก อาหารเลี้ยงพนักงานมาค่ะ ไม่ใช่ฟรีหรอก แต่ว่าเสีย 18 โครน 70 บาท อาหาร 70 บาท ต่อวัน วันละ 70 70 เงินบาทเฮานี่ก็สิได้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าปากินแบบบุฟเฟ่ต์ ตอนนี้นาฬิกา 54 นาที เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยบึดหนึ่งค่ะ นั่งเซาเมื่อยก่อนออกไปเผชิญบรรยากาศ 1 องศา 1 องศา ความหนาวมาแล้วค่ะทุกคน ดื่มอะไรที่อุ่นๆ ให้ร่างกายแบบรู้สึกดี แล้วก็ไปเดินสูดอากาศนะคะ ขอบคุณการติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นไม่เยอะ แต่ว่ายอดดูปาคลิปก่อนๆ หน้านี้ ปาปกติ 40 วิว 50 วิว ก็ยังไงก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่ใช่แนว แต่ว่าถ้าเราไม่กดดู เราจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ปาถ่ายทอดวิถีปานะคะเนาะ เพื่อที่วันหนึ่งตัวเองจะได้เห็นตัวเองในภาพเคลื่อนไหว ในเมื่อตอนที่แบบไปไหนไม่ได้แล้ว หรือว่าเราอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ เป็นขี้หลงขี้ลืม แล้วก็สามารถกลับมาย้อนดูได้ เพราะว่านอกจากที่ปาจะกินแล้วเนี่ย ปาก็เวลาไปข้างนอก ถ้ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าพูดคุยหรือว่าเล่าเรื่อง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยว ซึ่งนานๆ มีโอกาสไปเที่ยวที ก็ได้มีการอัปเดตลงในช่องของตัวเองนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บโมเมนต์ของตัวปาเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากเพิ่มเพื่อนตัวเองในช่องของตัวเอง ถ้ามีช่องนะคะ ถ้าไม่มีช่องเป็นผู้ดู ก็ยินดีนะคะ ถ้าสมมติว่าคลิปปาให้อะไรสักอย่างนะคะ ปาเป็นคนพูดช้า พูดไม่ค่อยชัดสักหน่อยนะคะ เว้าเยินๆ นะคะ แต่ว่าบางคำถ้าสมมติว่าพยายามปรับนี่ก็จะปรับได้อยู่ แต่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คิดได้ว่าต้องปรับเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เหมือนทำงานเนี่ย ถ้าทำงานปกติก็ใจเย็นๆ ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าต้องเร่งเนี่ยก็คือก็จะเร่งอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะมีสะดุด ก็จะมีเว้า อาจจะเว้าบ่ชัดถ้อยชัดคำนะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าอยู่เมืองนอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นที่ข้างในนี้นะคะ 57 กำลังอุ่นค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิย่างอย่างเดียวค่ะ กะว่าไม่ทำคลิปนะคะ แล้วก็จะไปตัดต่อหรือว่าดูความเรียบร้อยของคลิปนี้ในรถนะคะ เบิ่งก่อนค่ะ มื้อนี้จะนั่งใกล้โชเฟอร์หรือว่านั่งข้างหน้ารถบ่ ต้องดูว่าโชเฟอร์เป็นคนเก่าเมื่อวานนี้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยเขาคุยโทรศัพท์ 35 นาทีตลอดเส้นทางที่ปันนั่งนะ คุยเสียงดังมาก แล้วก็ไม่ใช่ภาษาที่เราจะเข้าใจด้วยกับเขา ถึงจะภาษาที่เข้าใจด้วยก็ไม่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องแบบว่าเขาคุยในโทรศัพท์ มันก็ย่อมเป็นเรื่องของเขานะคะเนาะ ไม่ได้มีทุกคนที่จะอยากฟังด้วยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้สุดยอดมาก นั่งรถคุยตลอดเลย คนอะไรนะคะ คนโชเฟอร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ยังไม่ใช่หิมะนะคะ หิมะ เอ้า ใช่เหรอ เอ้า หิมะลงอ่ะ พยากรณ์อากาศไม่ได้ว่าจะมีหิมะนะ แค่ว่า 1 องศา โอ้โห มาแล้วค่ะ หิมะแรก